ข้อ 10 สมัยที่ 71 การที่นางสาวปอยคนสัญชาติไทยได้คิดค้นครีมบำรุงผิวสูตรใหม่ ที่ใช้แล้วทำให้ผิวหนังเต่งตึงและดูอ่อนกว่าวัย ซึ่งไม่มีใครคิดค้นได้มาก่อน ถือได้ว่าเป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ เป็นการประดิษฐ์ที่สามารถประยุกต์ในทางอุตสาหกรรม และไม่ถือเป็นการประดิษฐ์ที่ไม่ได้รับความคุ้มครอง ตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตร พ.ศ. 2522 มาตรา 65 ทวิ ประกอบมาตรา 6 8 9 และ 65 ทศ แต่เมื่อปรากฏว่านางสาวปอยได้ผลิตครีมบำรุงผิวสูตรใหม่ออกจำหน่ายในกรุงเทพ เมื่อเดือนมกราคม 2561 จึงเป็นการประดิษฐ์ที่มีหรือใช้แพร่หลายอยู่แล้วในราชอาณาจักร ก่อนวันขอรับอนุสิทธิบัตร วันที่ 1 กันยายน 2561 การประดิษฐ์ของนางสาวปอย จึงเป็นงานที่ปรากฏอยู่แล้วไม่เป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ ตามมาตรา 65 ทวิ ประกอบมาตรา 6 วรรค 2 อนุ 1 และมาตรา 65 ทศ กรมทรัพย์สินทางปัญญาจึงไม่อาจออกอนุสิทธิบัตรให้นางสาวปอย เครื่องหมายการค้าคำว่า เดอร์มาครีม ซึ่งมีความหมายว่า ครีมที่ใช้กับผิวหนัง เมื่อนางสาวปอยขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าคำว่าเดอร์มาครีม กับสินค้าจำพวกครีมบำรุงผิว นับว่าเป็นคำที่เล็งถึงลักษณะและคุณสมบัติของสินค้าชนิดนี้โดยตรง จึงเป็นเครื่องหมายการค้าที่ไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะในตัวเอง อันพึงรับจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า พ.ศ. 2534 มาตรา 6 อนุ 1 และมาตรา 7 วรรค 2 อนุ 2 กรมทรัพย์สินทางปัญญา จึงไม่อาจรับจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าให้นางสาวปอย เอาละค่ะ เราลองมาวิเคราะห์ข้อ 10 สมัยที่ 71 กัน ประเด็นที่ 1 การคิดค้นสินค้าซึ่งไม่มีใครคิดค้นได้มาก่อน ถือเป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ แต่อย่างไรก็ดี หากได้มีการนำออกจำหน่ายก่อนวันขอรับสิทธิบัตร ย่อมเป็นการประดิษฐ์ที่มีหรือใช้แพร่หลายอยู่แล้วในราชอาณาจักรก่อนวันขอรับสิทธิบัตร จึงเป็นงานที่ปรากฏอยู่แล้ว ไม่ใช่การประดิษฐ์ขึ้นใหม่ ไม่อาจออกสิทธิบัตรให้ได้ ประเด็นที่ 2 การขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้ากับสินค้าที่มีคำที่เล็งถึงลักษณะหรือคุณสมบัติของสินค้าโดยตรง ย่อมเป็นเครื่องหมายการค้าที่ไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะในตัวเอง จึงไม่อาจรับจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ข้อ 10 สมัยที่ 72 แม้หุ่นยนต์ที่นายนิดคิดค้นขึ้นจะเป็นการประดิษฐ์ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แต่การที่นายนิดนำหุ่นยนต์ดังกล่าวไปผลิตและนำออกจำหน่ายในประเทศไทย ตั้งแต่เดือนมกราคม 2561 และได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง ก่อนที่นายนิดจะยื่นคำขอรับสิทธิบัตร ถือได้ว่าการประดิษฐ์หุ่นยนต์ดังกล่าว เป็นงานที่มีและใช้แพร่หลายอยู่แล้วในราชอาณาจักรก่อนวันขอรับสิทธิบัตรในเดือนมีนาคม 2562 การประดิษฐ์ดังกล่าวไม่ถือว่า เป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ตามความหมายในพรบสิทธิบัตร พ.ศ. 2522 มาตรา 6 วรรค 2 อนุ 1 และมีผลให้ไม่เป็นการประดิษฐ์ที่ขอรับสิทธิบัตรได้ ตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว และสิทธิบัตรที่ออกให้แก่นายนิด จึงเป็นสิทธิบัตรที่ไม่สมบูรณ์ ตามมาตรา 54 วรรค 1 นายนิดย่อมไม่มีสิทธิ์แต่ผู้เดียวในการประดิษฐ์หุ่นยนต์นั้น ดังนั้น การที่นายหน่อย ผลิตหุ่นยนต์ตามสิทธิบัตรของนายนิดออกจำหน่าย จึงไม่เป็นการละเมิดสิทธิบัตรของนายนิด ข้อต่อสู้ของนายหน่อยข้อนี้ฟังขึ้น สำหรับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ อันเป็นงานวรรณกรรมที่ติดตั้งในหุ่นยนต์นั้น เมื่อนายนิดเป็นผู้เขียนขึ้นเองโดยไม่ได้ลอกเลียนผู้ใด เป็นผู้สร้างสรรค์ที่มีลิขสิทธิ์ในงานโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั้น ตามพรบลิขสิทธิ์ พ.ศ. 2537 มาตรา 4 6 และ 8 การที่นายหน่อยนำโปรแกรมคอมพิวเตอร์ดังกล่าวไปติดตั้งในหุ่นยนต์ที่ตนผลิตขึ้น โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ จึงเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์โดยการทำซ้ำในงานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของนายนิด ตามมาตรา 30 อนุ 1 และการที่นายหน่อยนำหุ่นยนต์ที่มีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ทำขึ้นโดยละเมิดลิขสิทธิ์นั้น ออกขาย เป็นการกระทำเพื่อหากำไร โดยรู้อยู่แล้วว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งอยู่ในหุ่นยนต์นั้นทำขึ้นโดยละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น ย่อมเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของนายนิดตามมาตรา 31 อนุ 1 อีกด้วย ข้อต่อสู้ของนายหน่อยข้อนี้ฟังไม่ขึ้น เอาละค่ะ เราลองมาวิเคราะห์ข้อ 10 สมัยที่ 72 กัน ประเด็นที่ 1 งานประดิษฐ์ที่มีและใช้แพร่หลายอยู่แล้วก่อนวันขอรับสิทธิบัตร ไม่ถือเป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ และมีผลให้ไม่เป็นการประดิษฐ์ที่ขอรับสิทธิบัตรได้ ประเด็นที่ 2 หากมีการออกสิทธิบัตรไปโดยฝ่าฝืน สิทธิบัตรย่อมไม่สมบูรณ์ ผู้ได้รับย่อมไม่มีสิทธิ์แต่ผู้เดียวในการประดิษฐ์ และไม่อาจมีการละเมิดสิทธิบัตรที่ไม่สมบูรณ์ได้ ประเด็นที่ 3 โปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นงานวรรณกรรม ผู้สร้างสรรค์จึงมีลิขสิทธิ์ ประเด็นที่ 4 การนำออกขายซึ่งงานอันมีลิขสิทธิ์ของผู้อื่น ซึ่งตนได้ทำขึ้นโดยละเมิด เป็นการกระทำเพื่อหากำไรโดยรู้อยู่ ย่อมเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ข้อ 10 สมัยที่ 73 วงเล็บกไก่ แม้เครื่องหมายการค้าของนายดำจะไม่ใช่เครื่องหมายการค้าที่เหมือนหรือคล้ายกับเครื่องหมายการค้าคำว่า TET ของบริษัท A จำกัด แต่การที่นายดำนำคำว่า TET อันเป็นเครื่องหมายการค้าของบริษัท A จำกัด ซึ่งสาธารณชนรู้จักเป็นอย่างดีว่าเป็นบริการการทดสอบศึกษาภาษาอังกฤษ และหนังสือแบบทดสอบภาษาอังกฤษมาพิมพ์ไว้ที่กลางหน้าปกคู่มือประกอบการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากบริษัท A จำกัด และใช้เครื่องหมายการค้าคำว่าดำลุยของตนขนาดเล็ก ไว้ด้านใต้ของหน้าปก จึงเป็นการใช้คำว่า TET อย่างเครื่องหมายการค้า และเป็นการละเมิดสิทธิ์แต่ผู้เดียวในการใช้เครื่องหมายการค้าคำว่า TET ของบริษัท A จำกัด ที่จดทะเบียนไว้ตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า พ.ศ. 2534 มาตรา 44 ข้อต่อสู้ของนายดำฟังไม่ขึ้น วงเล็บขอไข่ แม้นายดำจะไม่ได้รับค่าตอบแทนจากการแจกหนังสือคู่มือและแบบทดสอบ แต่นายดำก็ได้รับค่าตอบแทนในการสอนหลักสูตรละ 22,000 บาท จากผู้เรียนหลักสูตรการเรียนการสอนเพื่อสอบ TET ถือได้ว่าการสอนที่ได้รับค่าตอบแทน เป็นการกระทำเพื่อหากำไรแล้ว ดังนั้นการที่นายดำนำแบบทดสอบซึ่งเป็นงานวรรณกรรมอันเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัท A จำกัด มาทำซ้ำโดยไม่ได้รับอนุญาต จึงเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์งานวรรณกรรมของบริษัท A จำกัด ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. 2537 มาตรา 27 อนุ 1 และไม่เข้าข้อยกเว้นการละเมิดลิขสิทธิ์ตามมาตรา 32 ข้อต่อสู้ของนายดำฟังไม่ขึ้น